ต่อไปเป็นบทสวดบารมีสามสิบทัศ หน้าหนึ่งหกสาม ทานะปารามีสัมปันโน ทา นะอุปปารามีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาสีละปารามีสัมปันโน สีละอุปปารามีสัมปันโน สีละปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตา
ไมตรี
กรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวะเนคขมมะ ปารามีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารามีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารามีสัมปันโน
เมต
ตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะปัญญาปารามีสัมปันโนปัญญาอุปปารามีสัมปันโน
ปัญ
ญาปรมัตถปารามีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารามีสัมปันโน วิริยะอุปปารามีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารามีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะขันติปารามีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัม
ปันโน
ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเอเตเป็นโสภะคะวาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเอเตเป็นโสภะคะวาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเอเตเป็นโสภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
ปารมี
สัมปันโนเอเตเป็นโสภะคะวะอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน
อุเบก
ขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนเอเตเป็นโสภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา
ปารมี
สัมปันโนเอเตเป็นโสภะคะวา พุทธังสรณังคัจฉามิ นะมามิหัง